วันนี้นะครับออมสินจะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวงานงานคาราวานนะเดี๋ยวเราไปดูรถบ้านกันดีกว่ามีทั้งสองคันเนี่ยเนี่ยนะเราไปดูกันเราซื้อเดี๋ยวเราลงไปดูกันเลยดีกว่าไปเลยไหม
ไม่เคยดูรถบ้านเลย
ใช่ไปเดี๋ยวเราลงไปดูกันบรรยากาศน่าสนใจมากเลยนะคนเยอะด้วย
ใช่
ไปกันครับ ครับเดี๋ยวเราเดินไปดูรถคันนู้นกันดีกว่านะ นี่นะครับผมโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยนะคนเยอะด้วยนะครับผม ออมนี่มีแคมป์ตรงนี้ด้วยออม ออมนั่งแคมป์ก่อนเร็วเหมือนแคมป์ตั้งแคมป์ตั้งแคมป์ก่อน ว้า นี่นะครับวันนี้ตั้งแคมป์อยู่เหรอ นี่ซื้อของมากินแล้วนะครับผมแล้วก็ ตั้งแคมป์ในงานอ๋อ อินเดียแดงอินเดียแดงใช่ไหม อุ้ยบรรยากาศดีนะเกิดสมมุติเรามีรถแบบนี้เราไปตั้งแคมป์สบายเลยเนาะ ใช่ป่ะ งอรถก็สวยนะงอแจ๋วเลยอะออม นี่ไงตรงนู้นก็มีนะ ข้างในว่างยัง ไปดูกันดีกว่าครับผม ข้างในมีอะไรมั่ง ไปเลยเร็ว อ๋อมีคนอยู่นะ ข้างในมีอะไรบ้างโอ้นี่เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนะอันนี้เป็นแบบจำลองใช่ไหมอันนี้เขาสมมุติเอาไว้แล้วนี่อ๋อมีห้องอาบน้ำด้วยในรถ ปุงปุงปุง <laughs> อุ้ยตรงนี้เป็นที่นอนนะครับผมโอ้โห นุ่มป่ะ นี่แล้วก็นั่งเล่นมือถือได้นะโอ้โหพ่อนั่งเล่นได้ด้วยนะตรงนี้นะ เฮ้ยบรรยากาศดีจัดเลยนะนี่ถ้าสมมุติเราเป็นรถเรานะนี่นั่งเล่นเกมนอนเล่นตรงนี้ได้แล้วก็ปิกนิกกันใช่ไหมตรงนี้ก็มีตู้อันนี้คือตู้อะไร ตู้พวกแบบอบใช่ไหมนี่มีแอร์ด้วยนะครับอันนี้อันนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ยตู้เย็นป่ะ
พ่อ
อันนี้เปิดได้ป่ะเปิดไม่ได้เขาไม่ให้เปิดอย่าเปิดเลย
พ่อแล้วรถขับตรงไหน
รถขับตรงไหนคำถามดีมากเลยปกติอันเนี้ยมันจะเป็นรถบ้านแล้วมันจะมีรถลากอยู่
เออกำลังจะถามคำถามเดียวกับน้อง
เออ อันเนี้ยเป็นส่วนของบ้านเข้าใจป่ะปกติมันจะถูกลากเอาไว้กับรถ เข้าใจไหมเออมันจะมีจุดเนี่ย โอ้ยออม บรรยากาศดีจัดเลยอะ ใช่ไหม ชอบไหมรถบ้านแบบนี้
พ่อ
ออมอยากนอนตรงไหนถ้าสมมติรถบ้านออม <laughs> โอ้บรรยากาศดีมากเลย
นี่เอาจะนอนตรงนี้เพราะว่ามีห้องครัว
ใช่ แต่สวยนะนี่ถือว่าบรรยากาศรถนะฮะแจ๋วมากเลยนะเพราะว่าตรงนี้เป็นที่ทำกับข้าวที่นอนที่นอนที่นอนนอนไหมส่วนอันนี้ก็เป็นที่เก็บของใช่ไหม
นี่ โต๊ะอยู่ไหน
อ๋อ นี่นะครับตอนนี้น้องออมกำลังจะเข้าไปดูอีกคันหนึ่งแล้วใช่ไหมครับผมอุ้ยบ้านอันนี้สวยนะ ไหนดูรถคันนี้สิอุ้ยออมด้านขวาไปดูด้านขวาก่อน มีห้องน้ำเหมือนเดิมนะครับอันนี้ห้องน้ำ นี่อันนี้คืออะไรต้องเปิดตรงนี้ดูหน่อยสิ โอ้อันนี้เป็นนี่แล้วก็ อ๋อนี่ที่อาบน้ำอยู่ตรงนี้อันนี้ที่อาบน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ
อาจจะปะ
แล้วตรงนี้ก็เป็นที่กับกินอะไรนะทำกับข้าวเหมือนเดิมใช่ไหม
ก็
โอ้แต่ว่าตรงนี้ปกติเป็นที่นอนตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งกินข้าวเลยใช่ไหมลองกินข้าวหน่อย ทำกับข้าวเสร็จแล้วกินง่าย ว้าวไปแล้วก็ดูตรงนี้หน่อยครับผมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนอนเล่นได้นะอ๋อแจ๋วไหมออม
เดี๋ยว
ไป
เขาใช้ผ้าไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันนุ่มมากเลยนะ
นุ่มใช่ไหมก็น่าจะเป็นผ้าแบบทั่วไปแหละมั้งหาได้ตามตลาดแหละไปเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันต่อนะครับ ไปครับไปดูกันดีกว่ารถนี้เป็นรถดอกไม้นะครับผมโอ้ยมีที่นอนด้วยนะตรงนี้นะครับผมแล้วก็เป็นที่นั่งนั่งเล่นตรงนี้นะกินกับคงกับข้าวได้เลยนะโอ้โหยังเจ๋งแน่รถคันนี้
ว้า ว เฮ้ยมีปลั๊กด้วย
วิวดีด้วยนะมองเห็นแบบทั่วทั่วรอบคันรถเลยนะใช่ปะส่วนด้านหน้าก็
ถ้าไปนอนแล้วพ่อ
เป็นที่แบบนั่งแคมปิ้งอย่างนี้อ๋อนอนสบายเลยนะ
อันนี้แม่ก็นอน
คันนี้คือแจ่มมากเลยนะนี่มีวิทยุด้วยนะครับผมนี่แล้วแม่นั่งอย่างนี้แล้วก็ทำกับข้าวกินได้เลยส่วนด้านหลังเหมือนเดิมนะเป็นห้องน้ำนะ <laughs> ไม่กล้าเปิดนะฮะนี่ดูน้องออม
อัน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 
นั่งโอ้โหสุดยอดเลยอะ
อาหารอะไรกันไม่รู้
ยังแจ๋วเลยนะนี่รถบ้านแล้ววิ่งมีซันรูฟด้วยข้างบนนี่นะแบบโอ้โหมองขึ้นไปข้างบนนี่แจ๋วเลยนะ
พ่อนี่คือ โอ้มองดูดาวเหรอ
เนื้อเนี่ยสมมติพ่อสมมติพ่อลองนั่งอย่างนี้นั่งนั่งเล่นก็จะรอใช่ไหมออมก็นั่งเล่นกินข้าวกับพ่อตรงนี้นะฮะแล้วก็รอแม่ทำกับข้าว
เอาแล้วแม่นั่ง พ่อแล้วแม่นั่งไหนอะ
แม่นอนนู่นนี่เราก็นอนตรงนี้สองคนไงใช่อ่ะโหแจ๋วเลยอ่ะ
สามคนพอดีได้เลย
เนี่ยแจ่มเลยนะบอกเลยนะครับผม
อย่ามาก
เรียกว่าซื้อสักคันไหม
เอาแพงหรือเปล่า
<laughs> น่าจะแพงนะแบบเนี้ยพูดเลยไม่ถูกหรอกไปไปกันดีกว่าครับ
อ๋อ
นี่นะครับโอ้ยตอนนี้น้องออมนะฮะกำลัง
ว้าว
จุดไฟอยู่ใช่ไหมโอ้ยเหมือนเลยมาตั้งแคมป์ใช่ไหมมาตั้งแคมป์ใช่ไหม
ไม่ได้จุดไฟ มันคือผ้า
ไฟร้อนไหมไฟร้อนไหมลองจับไฟหน่อยว้ายโอ้นี่แหละครับแล้วด้านหลังก็จะเป็นรถแคมปิ้งใช่ไหมโอ้ยเหมือนออมมาตั้งแคมป์จริงๆเลยนี่ก่อไฟเป็นเปล่า <laughs>
ไม่พ่อจะไป
นี่นะครับตอนนี้ไหนลองออมลองทำกับข้าวให้กินหน่อยครับผมตอนนี้นะฮะนี่เราตั้งแคมป์นะเราต้องทำกับข้าวให้เป็นนะตอนนี้มีเมนูอะไรครับเย็นนี้ไหนลองดู
ว้าว
เมนูอะไรครับเอ้ายังไม่ทันจะกินเลยครับโอ้ยหมูหล่นซะแล้วหมูหล่นนะฮะแล้วก็ตอนนี้น้องออมทำเมนูอะไรอยู่ครับ
ทำเมนูหมูย่าง
ไหนฮะตอนนี้เมนูอันนี้คืออะไรครับไหนลองรีวิวหน่อยครับอันนี้
ว้า
โอ้นี่กุ้งแม่น้ำอะครับผมโอ้น่ากินมากเลยนะฮะแล้วก็อันนี้น้องออมกำลังย่างอยู่นะครับเอ๊ะทำไมไม่เห็นมีไฟเลยสุกยังกุ้งนะนี่ลองดูกุ้งนี่ถ้าสมมติใครมาแคมปิ้งแบบน้องออมนะมาทำกุ้งเผากินได้ใช่ไหมครับผมไงครับกับคลิปวันนี้สนุกไหมครับสนุกมากเลยนะถือว่าเป็นการพามาแคมปิ้งใช่ไหมถือว่ารถเนี่ยเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะสำหรับใครที่ชอบชื่นชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมกดติดตามออมไปด้วยนะครับผมนะแล้วพบกันคลิปต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปเที่ยวก่อนบ๊ายบายเย้
ว ใช่